จะมี วัน วี วัน อะไรที่น่าดูไปกว่าการดู N B A Player วัน วี วัน กันเองฮะ ใช่แล้วครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดู N B A Player นะครับ หรือว่า ยู เอส เอ ทีมในโอลิมปิกเนี่ย วัน วี วัน กันเองนะครับผม ซึ่งเพื่อนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าตอนนี้มันมีโอลิมปิกบาสเกตบอลเกิดขึ้นณเวลานี้เลยนะครับผม ซึ่ง ยู เอส เอ ก็เพิ่งชนะบราซิลเข้ารอบไปนะครับ อันนี้ผมอัดคลิปไว้เมื่อวันก่อนนะครับผมก็ตอนนี้สหรัฐเพิ่งชนะเซอร์เบียไปนะครับเอาจริงคือเกือบแพ้แล้วล่ะนะ แต่คลิปที่ผมจะเอามาให้เพื่อนดูในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตอนนี้เนาะมันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งในปี สองพันสิบแปด นะครับผม ยู เอส เอ นะครับเขาได้สร้าง mini camp ขึ้นมานะครับเพื่อให้รวม ยู เอส เอ Basketball Player เนี่ยได้มาฝึกซ้อมด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมแข่งโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ เพื่อที่จะป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับผมเขาต้องการที่จะฝึกฝนก่อนล่วงหน้าเป็นการเตรียมตัวให้กับทีม ยู เอส เอ นะครับผมซึ่งการฝึกนี้นะครับเกิดขึ้นที่ ยู เอ็น แอล วี Mendenhall Center นะครับผมและแน่นอนครับว่าในการฝึกนี้มีการ วัน วี วัน กันเกิดขึ้น และวันนี้อย่างที่บอกครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูความแข็งแกร่งของ ยู เอส เอ Basketball Player หรือ N B A Player นั่นเองฮะว่าเวลาเขาหนึ่งหนึ่งกันเนี่ยเขาจะเทพแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าจะตึงกว่า หนึ่งหนึ่ง ที่เราเคยดูกันมาทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยฮะ โอเคครับผมมาเปิดมาเป็นคริสมิดเดิลตันก่อนนะครับผม ได้รับบอลคนแรกเปิดมา fade ลงง่ายๆไป อันนี้เราจะได้เห็นเอ่อ N B A player ยู เอส เอ player หลายๆคนนะครับในปี เอ่อสองพันยี่สิบ โอลิมปิกเนาะเขาก็จะมาซ้อมในปี สองพันสิบแปด ในคลิปนี้นะครับผมอ่า that's great ดีโอเค เดี๋ยวผมบอกเอ่อกฎของเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับเขาเล่นไป King of the Court นะครับผม แล้วก็เลี้ยงได้แค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ ทุกแต้มเป็น หนึ่ง แต้มนะครับผมใครถึง ห้า แต้มก่อนคนนั้นชนะไปนะครับโอเค โอเค ก็ปีนี้บอกเลยว่าเควินดูแรนต์ตึงๆเลยนะครับ โคตรตึงแล้วโหดมากนะครับผมพอจอร์ดด้วยนะ พอจอร์ดด้วยนะครับผมโอเค ก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับผมเปิดบอลเขามาเขาจะให้เล่นเริ่มเล่นใน เขตสองแต้มเลยนะครับผม post up ผมบอกเลยว่าพอลจอร์จนี่เป็นหนึ่งใน damn smooth หนึ่งใน basketball player คนโปรดโคตรโคตรของผมเลยนะครับ เนื่องจากสไตล์การเล่นของพี่แกเนี่ยเจ้าสไตล์การเล่นของพี่แกคือแม่ง smooth มากเพื่อนๆ ใครที่ดูพอลจอร์จบ่อยๆ จะรู้ว่าแบบ ดูแล้วฟินบอกเลยนะฮะ Damn คือ jump shot แม่งแบบ so nice bro Oh my god เชี่ยของจริงฮะ เพื่อนไม่คิดดูฮะ ถ้าพอลจอร์จไม่ได้เจอ injury ตอนนั้นน่ะ คิดว่าตอนนี้พี่แกจะไปถึงขั้นไหนแล้วฮะ ของจริงนะพอลจอร์จเนี่ย ผมบอกเลยนะฮะ favorite player ของผมของจริงฮะ Oh my god แต่แต่ต้องยอมรับจริงครับว่า เค ดี แม่งคือแบบ คือโอเค ถ้าเราพูดถึงแบบ best player of all time นะเพื่อน แน่นอนว่า เค ดี อาจจะไม่ได้ติดเหมือนจอร์แดนโคบี้เอ่อเลบรอนใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่า most unguardable person in the in in the league คือคนที่แบบกันยากชิบหายไวบอนเนี่ย ผมบอกเลย เค ดี แบบอยู่บนนั้นแน่นอนฮะ คือพี่แกแม่งตัวสูง ตัวยาววิ่งคล่องคล่องแคล่วว่องไว ชูตโคตรโหดนะฮะ อืม oh my god oh my god oh my เชี่ยดีบุ๊กฮะ เค ดี แม่ง respect เลยอะช็อตนั้นอะของจริงฮะ ทำอะไรได้วะ เจอ เค ดี เจอ เค ดี อย่างงี้เราเราเราทำอะไรได้วะเพื่อน
Squeezing in these spots can get tough for you, my man.
That is so tough คือ คือแม่งแบบทำอย่าง คือพอมัน fade ปุ๊บอะแขนแม่งขึ้นไปขนาดนั้นนะกูกันยังไง แล้วตัวแบบคล่องเข้าว่องไวมากเลยพี่แกดูดิ Great D Great D เร็วจัด Myles Turner กับ Paul George ฮะ Great โอ้โอ้เมื่อกี้เป็น move ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนนี่ผมว่าแนะนำไปใช้ได้นะครับ เขาเรียกว่าเอ่อ step through นะครับ ก็คืออย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ Myles Turner ตอนนี้ดันเข้าไปเนาะแล้วก็ spin นะครับผมแล้วก็ fake หนึ่งทีเหมือนจะชูตแล้วก็ step through เข้าไปโดยการก้าวขาขาหนึ่งเข้าไปแล้วก็ go for an easy layup อันนี้ก็เป็นท่าที่ใครหลายๆ คนที่เล่นบาสก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็เป็นท่าที่ดีเหมือนกันนะ อืม
K D. Oh.
การที่เราดูหนึ่งหนึ่งนี้แล้วก็ได้ move ไปใช้เหมือนกันนะครับผมแบบได้ความรู้อะไรเงี้ยเออผมว่าดีเหมือนกันนะ Damn
You get strong, boy.
tough tough เชี่ย Oh that is so nice oh my god กูเหมือนดูกูคือดูไปเรื่อยๆนี่เหมือนดูไฮไลท์เนี่ย แต่ละอย่างที่เขาทำกันนี่คือแบบ the best of the best จริงๆนะเพื่อน No way เชี่ย My god bro this guy เกมแรกครับโอลาดิโปเอาไปก่อนนะ Great D Great D โอเคดีบุ๊ก Yo that's nice เขาใช้ off hand ดีมากเลยเพื่อนตรงนี้นี่นะฮะ ก็ใครที่เล่นบาสนะ ก็เมื่อเรา dribble อีกมือนึงนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเอาอีกมือนึงเนี่ยกันศัตรูออกอย่างนี้นะ ก็จะทำให้เขาวิ่งตามเราไม่ได้นะ ก็เข้าไปเลยง่ายๆนะฮะ อืม เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เอาจากพวก เอ็น บี เอ player พวกนี้ไปได้นะฮะ Oh that's nice เชี่ยกันยังไงวะ คือต้องต้องต้องปล่อยให้แม่งชูดอะเพื่อน เค ดี อะ มันตามไม่ถึงอะ ตัวแม่งยาวจัดเลย ไปดีบุ๊กโชว์หน่อยดิ ดีบุ๊กแม่งเร็วมากเพื่อน That is so tough เชี่ยอยากเห็นไคลี่มาเล่นบ้างอะ ไคลี่มาโชว์หน่อยได้ไหม พี จี Defense ดีมากเพื่อนเมื่อกี้นะฮะ คือถ้าแม่งลงคือสุดจริง <laughs> Nice โอ้ side step ครับคม shooter จัด เดี๋ยวเชื่อผมดิ โดน เค ดี ล็อกดาวน์ <laughs> เชื่อผม โดน เค ดี ล็อกดาวน์
Here to see something really cool.
เย็บ <laughs> ว่าแล้ว กูว่าแล้ว แม่ง สุดยอดจริง เค ดี อ่ะเอ้า เอาฟาอ๋อไม่ใช่ ดูผิดคน That's unguardable ทำอะไรไม่ได้อะถ้ามันขึ้นไป jump shot jump form อย่างนั้นแล้วก็กันไม่ได้แล้วฮะ Yeah
Nice.
bro เชี่ยกูทำอะไรได้อ่ะ
Hell, you stop that.
วิกเตอร์บอกมึงเอาเหอะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้จริงอะคือทำอะไรไม่ได้จริง เราแม่งแม่นมาก Slim Reaper คนนี้นะฮะ You can't do shit bro. Nice. Oh that's so tough. Oh good. Tough มากนะ คือได้แม่งลงเมื่อกี้คือเกินนะฮะ มือแม่งจะแตกกันอยู่แล้ว มาสเนอร์ฮะ อืม ใช้ไซส์ให้เป็น advantage อ้า Nice การที่เราดู อ่า ยู เอส เอ player อ่า เอ็น บี เอ player ยิงอ่ะเพื่อนๆเวลาเห็น jump shot ของพวกเขานี่ What No <laughs> ดูหน้าออลดิโป้ดิมันแบบอะไรของมึงอ่ะ Bro how มันแตกกันอยู่มือแม่งขนาดนั้นแล้วว่ะ Oh my god bro ดูนะ <laughs> หน้าโอลดิโป้ดิแม่งอะไรของมึง เวอร์เกิน แต่ที่บอกครับ เราดู เอ็น บี เอ player ยิงนี่แม่งเป็นอะไรที่ฟินสุดๆแล้วเพื่อน เห็น jump shot ของ ล็อกดาวน์ คือยอมฮะ เจอ เค ดี มากันอะ That's that's bro ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้จริงๆฮะ พี่ไคลี่ไม่มาโชว์หน่อยฮะ พี่ไคลี่ That's true คือแม่ง โอ พี อะ เค ดี อะนะฮะ คือ คือถ้ามึงแบบ ถ้าเพื่อนสร้างบิวใน เอ็น บี เอ ทู เค อะเนาะ เค ดี ก็คงเป็นบิวที่แบบโกงที่สุดในเกม <laughs> ตัวยาวขายาวแขนยาว stat เต็มหมดอะไรเงี้ย พอจอร์ดมาวะ That is so smooth bro เนี่ย ดูพอจอร์ดเล่นเหมือนเหมือนฟังบทเพลงอ่ะเพื่อน ทุกอย่างแม่งแบบ smooth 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 คือแม่งไม่ต้องเก๊กแม่งก็เท่อะพอจอร์ดอะ Yep. Can't do nothing bro. Can't do nothing. No way. Bro. เท่ Unguardable Unguardable ใครที่อยากดูคลิปเอ่ออะไรพวกนี้ก็สามารถไปดูได้นะครับ ที่ช่อง Ball is Life เลยนะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นความ โอ พี เนาะเขาเรียกว่าความ โอ พี ของทีม ยู เอส เอ แล้วนะครับผมแล้วก็คิดว่าปีนี้ก็คงไม่ต่างจากปีอื่นๆที่ ยู เอส เอ จะได้เอาแชมป์ไปนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วนี่ก็คือโดนชิงแชมป์ไปแบบโดนแย่งแชมป์ไปปีนี้ก็เลยรวมทีมซูเปอร์สตาร์สุดโหดจาก เอ็น บี เอ นะครับผมมาเพื่อเอาแชมป์คืนในโอลิมปิกปีนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ได้ดูจนจบนะครับผมใครอยากให้ดูคลิปไหนพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ